สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโน้ตวรชัยคาอีกครั้งนะฮะ วันนี้โน้ตมานำเสนอรถครอบครัวที่ ยอดฮิต ใน สายพันธุ์ Honda ดีกว่านะฮะ เป็นคันนี้ครับผม HONDA Mobilio 7 ที่นั่งนะครับ 1.5 RS คันนี้เป็น Mobilio 1.5 RS ของ Honda นะฮะ ค่ายนี้ไม่มีเสียชื่ออยู่แล้วนะฮะ เป็นรถครอบครัวขนาดย่อมๆ น่าใช้มาก เครื่อง 1.5 ตัว RS นะฮะ เป็นปี 2016 จดทะเบียน 2017 สวยมากครับ ไม่ติดแก๊ส น่าใช้ ราคาประหยัดนะครับ ไปดูภายในกันครับ นี่ครับ ภายในก็จะเป็น เบาะหนังนะฮะ เบาะหนังทั้งคันเลย พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็ก ABS ไมล์แค่ 58,724 กิโลเท่านั้นนะฮะ นี่ มีจอ นะครับ แอร์เย็น สวยงามมากครับ ไปดูข้างหลังกันบ้างครับ นี่ ข้างหลังก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะฮะ แต่คันนี้ มันเป็นรถที่มีเบาะข้างหลังด้วย นี่ฮะ สวยหรูดูแพงมากเลย แอร์หลัง เป็นแอร์เพดานนะฮะ เย็นทั้งคันแน่นอนครับ ผมการันตีว่าเย็นทั้งคันแน่นอน รถสวยมากครับ ใครที่หารถครอบครัวราคาประหยัดใช้อยู่ ผมแนะนำคันนี้ครับ HONDA Mobilio ปี 2016 จดทะเบียน 2017 ราคาถูกๆครับ ขายแค่ 469,000 บาทเท่านั้นครับผม ตัว RS นะฮะ อย่าลืมนะฮะ ตัว RS ใครที่สนใจรถครอบครัวราคาประหยัดนะฮะ โทรมาหาผมเลยครับ 086 889 9198 โน้ตยินดีให้บริการนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โน้ตด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้โน้ตขอลาไปก่อน ใครสนใจรีบโทรมาครับ สวัสดีครับ